เป็นขุนทองทางใต้เป็นพระโต๊ะชุมพร ใช่เป็นลูกเกิดทางฟาร์มเราเอง เป็นนกที่พูดเก่ง
ค่ะ
ฉลาดเชื่อง
ค่ะ
จับเล่นได้ จับตัวเมื่อไหร่พูดพูดอีสานทันทีตัวนี้ เป็นลูกด่างอีกตัวนะครับ
ค่ะ
เป็นเขม่าหลังนะครับ แต่สำหรับผมว่าปีนี้สีแบบนี้กับกับลูกค้ากับหากันเยอะ
ค่ะ
เพราะว่า
นกเชื่องพูดเก่งครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาครอบครัวโอริเนี่ยก็หมื่นหนึ่งพันเลยครับนี่เราขายสามพันแต่ครอบครัวโอริสองพันแปดครับ
ค่ะ โหตอนนี้สองพันแปดเหลืองแน่นอน
หรือแน่นอนครับเรามีเยอะครับ pineapple cinnamon yellow side เก้าร้อยครับ
ขาวตาแดงเก้าร้อย
ครับผม
แล้วถ้าเหลืองล่ะคะ
ถ้าเหลืองตาแดงเราขายเก้าร้อยเท่ากันครับเอจับให้เลือกได้ตัวผู้ตัวเมียเลือกได้เลยครับ
ฮะ สามร้อยทุกสี
ทุกสีครับต่อตัวครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านเบิร์ดบรีดฟาร์มค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
นี่คือลูกป้อนเรามีนกป้อนโนรี sun conure
ค่ะ
crimson แล้วก็ blue ครับ
crimson แล้วก็ blue
ใช่ครับ
ค่ะ
โนรีจริงๆเราเปิดที่ สี่พัน แต่ว่าเขาโปรได้มาก็ สามพันแปดร้อย นะครับ
ค่ะ สามพันแปด
สามพันแปดร้อย ครับ rainbow ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ไอประมาณเดือนกับอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
ค่ะ
อย่าง sun conure เนี่ยเราขายเราเป็น pied เหลืองเลยครับ
ค่ะ
เป็น pied เหลืองเลยครับเราขายแค่ สองพันสี่ร้อย ครับ
สองพันสี่
สองพันสี่ร้อย ครับ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่คะซัน
อ่าประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนครับ
ค่ะ จะติดเหลืองนะคะ
เป็นเหลืองครับ pied เหลืองครับโตมาเหลืองแน่ครับไม่ต้องกลัว
ค่ะ แล้วถ้าเป็นไม่เหลืองนะคะ
ไม่เหลือง สองพันสามร้อย ครับ
สองพันสาม
เพราะว่าช่วงนี้ sun ราคาขึ้นนะครับเราคือต้องขึ้นตามราคาตามตลาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้ามาจากช่องยังลดได้บ้างไหมคะ
ธรรมดา อ่าลดให้ได้ครับไม่ต้องกลัวมาคุยกันเลยครับ
<laughs>
ธรรมดาเราขายพันเก้าเองครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คืออ่า blue ครับ green cheek blue ครับ
ค่ะ
blue cinnamon ครับ
ค่ะ บูอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
นี่ประมาณเดือนนิดๆครับ
ค่ะ
เหมือนกันครับ ทีนี้เราขายพันสองร้อยบาทครับ
ค่ะ
ต่อไปข้างๆก็คือตัว crimson นะครับ
ค่ะ
crimson เราขายพันหกร้อยบาทครับ
crimson หนึ่งพันหกร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรา
เราทราบเพศไหมอ่ะ
เราสามารถตรวจให้ได้ครับ
อ่า
ถ้าดูคร่าวๆให้ได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราทำไมเราไม่เอาขึ้นมาโชว์เยอะเพราะอากาศมันร้อนมากเลยฮะเราขึ้นมาโชว์เยอะไม่ได้ครับแต่เรามีอยู่ครับมีมากกว่านี้ครับเราเก็บไว้อยู่ครับ
ค่ะ อ๋อแต่ มีมากกว่านี้ ค่ะ แล้ว sun ล่ะคะ มีมากกว่านี้ไหม
มีมากกว่านี้ครับเรามียัน
ค่ะ
sun สองเดือนแล้วก็มีครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับเหลืองทั้งหลังเลยครับ
ถ้าสองเดือนราคาเท่าไหร่
เชื่องแน่ อ่าที่เราขายสามพันต่อไปครอบครัวที่สองพันแปดพอสองพันแปดร้อยพอครับ
ค่ะ ก็อยู่ที่ว่าจะเหลืองมากเหลืองน้อย
ของเราเหลืองแน่ครับไม่ต้องกลัวเลยครับ
ค่ะ
นี่คือสัตว์อายุสองเดือนแล้วครับเป็น
ค่ะ
pied เหลืองเห็นไหมฮะ
โหสวยมากเลยอ่ะ
โตมาจะเหลืองยิ่งกว่านี้อีกครับให้เขาลองสีจะเหลืองวิ่งกว่านี้อีกครับ
ค่ะ
นี่เราขายสามพันแต่ครอบครัวที่สองพันแปดครับ
ค่ะ โหตอนนี้สองพันแปดเหลืองแน่นอน
เหลืองแน่นอนครับเรามีเยอะครับเพียงว่าเราไม่ค่อยขึ้นมาโชว์เพราะว่าอากาศมันร้อนจริงๆครับ
ค่ะ อากาศร้อน
อากาศร้อนมากเลยครับเรากลัวนกเขาสู้ไม่ไหวอะฮะ
ค่ะ
เรามีเยอะครับไม่ต้องกลัวติดต่อสอบถามได้เลยครับ ผมนี่เรามี green cheek กับมี cockatiel นะครับ green cheek เรามีตั้งแต่ yellow side normal pineapple รวมทั้งไอ้ก็ yellow side อ่า normal ธรรมดามีครบเลยครับจะได้สีอะไรเรามีให้ดูหมดเลยครับ
ค่ะ
เราเริ่มจากแปดร้อย เก้าร้อยครับถ้า normal จะแปดร้อย
ค่ะ
pineapple cinnamon yellow side จะเก้าร้อยครับ ส่วนถ้า cockatiel ครับ
ค่ะ
cockatiel เราขายตัวหกร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะ cockatiel นอนกันใหญ่เลยตอนเนี้ย
ครับผมแต่ถ้าสีดำธรรมดาเราขายห้าร้อยเองครับ
ค่ะนี่ห้าร้อย
นี่ห้าร้อยครับ
ค่ะ
ครับผมถ้าเป็นยันอื่นคือตัวหกร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเหลืองกับขาวล่ะคะ
เท่ากันครับเราขายหกร้อยเองครับ
เหลืองกับขาวก็คือหกร้อย
ขอครับผมดูตามไซส์ถ้าตัววิหน่อยก็เจ็ดร้อยครับดูตามไซส์ได้เลยครับเพราะเราเราขาวตาแดงก็เจ็ดร้อยครับหรือตาแดงก็เจ็ดร้อยครับเราไม่ได้บดราคามากมายครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้ยอ้วนนะเนี่ย
ครับ
ค่ะโอ
ห้นักเลยครับพวกนี้
ย แกล้งน้องอีกตัวหนึ่งนี่ค่ะ <laughs> โอ้ยดูตัวดิอ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
ครับ นี่คือ Eclectus ตัวเมียนะครับอายุประมาณสองเดือนแล้ว
<laughs> ค่ะ
อ่าเราขาย
ค่ะ
อาจารย์เราขายตัวละหมื่นสองครับนกเชื่องพูดเก่งครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาครอบครัวโอริเนี่ยก็หมื่นหนึ่งพันเลยครับ
หมื่นหนึ่งพัน
ใช่ครับ
ค่ะ เพศเมีย
แต่สมาร์ทครอบครัวโอริก็มาต่ออีกทีนึงครับไม่ต้องกลัวเลยครับเราก็มาคุยกันหน้าร้านได้เลยครับ
<laughs> ต่อกันอีกที <laughs> ค่ะ
ครับเพราะว่า คือคนชอบนกเหมือนกันนะครับอยากได้ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเราได้กำไรนิดหน่อยเราก็แบ่งให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเรามีทำนก Eclectus ก็มีหลายคู่อยู่
ค่ะ แล้วเพศผู้มีไหมคะ
ใช้ผู้อ่าผมมีแต่ยังไม่เอามาครับ
ถ้าเพศผู้ราคาประมาณเท่าไหร่อะคะ
จะถูกกว่านี้ครับประมาณตัวละหมื่นครับ
ค่ะ ท่านใดที่อยากได้เพศผู้หรือเพศเมียก็ลองติดต่อสอบถามได้
เพราะ ใช่ครับ
ค่ะ
white mallee ก็มีหางเหลืองเราก็มีนะครับ
หางเหลืองเท่าไหร่
หางเหลืองก็แพงนิดหน่อยครับหมื่นสามตัวเมียหมื่นสองตัวผู้ครับ
ค่ะไซส์ ไซส์ประมาณนี้เหรอคะ
ใช้ประมาณนี้เลยครับ
ค่ะ
เพราะ Eclectus เป็นอะไรที่ป้อนยากและชอบติดเชื้อจะเสียชีวิตนะฮะเราเอามาไซส์นี้มาขายเนี่ยคือรอดแน่ๆเริ่มหัดกิน
ค่ะ ค่ะ
เพราะราคาเท่านี้เรากลัวลูกค้าซื้อไปแล้วมีปัญหาฮะ
ค่ะ
เราสามารถถ้ากระตุ้นอะไรทุกอย่างเราจะไซส์นี้มาขายครับ
นอนใหญ่เลยลูกตื่นหน่อยนะ
ครับ นี่คือ green cheek นะครับเป็น green fallow ครับตาแดงทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยครับ
<laughs> ค่ะ
นกเราเนี่ยพูดตรงๆอายุสองปีสองปีกว่าๆเพราะว่ามันตัวตาแดงเนี่ยอายุสองปีถึงน่าจะทำทำได้ครับเพราะว่าเขาเชื้ออ่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พออายุสองปีก็ก็จะสมบูรณ์พอเป็นพ่อพ่อแม่พันธุ์ได้เลยครับ
ค่ะ
แต่พวกนี้ทำได้ถึงสิบปีนะครับยันต่ำๆเลยนะฮะ ลูกมาก็ green fallow ตาแดงเหมือนกันครับ
ค่ะ อันนี้พร้อมใบเช็คเพศไหมคะ
มีใบเช็คเพศทุกตัวเลยครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
คู่นี้เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้าพร้อมใบเช็คเพศ
พร้อมใบเช็คเพศเลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอ่า rainbow ผ่าสายพันธุ์หนึ่งนะครับเป็น red rainbow ครับแต่อายุเขายังเด็กอยู่ครับหกเจ็ดเดือนเอง
ค่ะ
อ่าเราขายตัวหกพันห้าเองครับ
หกพันห้า
ครับผม
ทราบเพศไหมคะ
ตัวตัวผู้ครับ
ค่ะ
ตัวเมียกำลังตามมาครับ
ค่ะ
จะแดงมากกว่านี้ไหมครับ
อะไรนะครับ
จะแดงมากกว่านี้ไหมครับ
อ่าไม่แดงเท่านี้แต่ตัวใหญ่ขึ้นครับจะหนาขึ้นสูงขึ้นใหญ่ขึ้นครับ
อ๋อจะหนาขึ้น
ครับผม
เพศผู้เพศเมียราคาต่างกันไหมคะ
อ่าเราตีเท่ากันเลยครับ เพราะสามารถเราขายเป็นคู่มากกว่าครับ
ค่ะ ถ้ารับเป็นคู่นี่ราคายังลดลงได้ไหมคะ
ลดลงอีกครับ
ค่ะ
รับรับประกันแล้วลงเลยครับ
ค่ะ
อ่าประมาณหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองได้ครับพร้อมใบเช็คเพศเลยครับ
ค่ะ ราคาถ้าเป็นคู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
หมื่นเต็มที่แล้วหมื่นสองพันครับ
ค่ะ ถ้ารับเป็นคู่นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่คือ green cheek เป็น yellow side dilute นะครับ
ค่ะ
อ่ามีใบเช็คเพศเหมือนกันครับนี่คือตัวผู้ตัวเมียครับ พอรุ่นต่อไปพัฒนาต่อไปเนี่ยจะเป็น sun cheek ได้
ค่ะ
ครับผมนี่เราขายคู่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ
คู่ละเจ็ดพันห้า
ครับผม
พร้อมใบเช็คเพศ
พร้อมมาเช็คเพศครับ
ค่ะ
และนกเรารับประกันเลยครับอายุถึงพร้อมพร้อมเป็นพ่อแม่พันธุ์ทุกทุกตัวครับไม่ไม่เด็กเลยครับ
ค่ะ คู่นี้นี่ซื้อไปนี่เตรียมรังเพาะได้เลยไหมคะ
อ่าเตรียมได้เลยครับเดี๋ยวครับเขายืนคู่กันแล้วเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือคือเขาเข้าคู่อยู่แล้วครับ เคยออกไข่มาแล้วครับรอบหนึ่ง
อ๋อออกไข่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
นี่คือฟินเจ็ดสีนะครับ เราขายถ้าเป็นสีธรรมดาสีเขียวเนี่ยเราขายตัวสามร้อยครับ
ค่ะ
แต่ไม่สีเหลืองเนี่ยตัวสามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
แต่มีมาเรื่อยๆครับสาย blue สี blue สี silver มาเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวเลยครับโทรถามได้ติดต่อได้ครับ
ค่ะ
มันมีสีเหลืองหลายตัวเหมือนกันครับ
ใช่เหลืองเยอะเลยอ่ะ
ครับผม
เขาอายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าประมาณเก้าเดือนแล้วครับเพราะว่าพวกนี้หว่าจะลอกสีก็หกเดือนแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มาเรื่อยๆครับเรามีหลายทีมที่ทำให้เราอยู่ครับ
อ่านี้สีเหลืองเยอะเลยอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบเลยครับ
สามร้อยห้าสิบครับ
โอ้ถูกมาก
สามร้อยห้าสิบ
แต่ซื้อเป็นคู่บางทีเราลดให้อีกนะครับ
อ๋อ ถ้าเป็นคู่ยังลดได้อีกอ่ะ
ได้ครับลองคุยกันได้ครับ
สีเหลืองก็สามร้อยห้าสิบนะ
ครับผมสีเขียวสามร้อยครับ
ค่ะ โอ้ ถูกมากเลยค่ะนี้ค่ะ ทางร้านก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศนะคะ
ครับผมส่งทั่วประเทศเลยครับ
ค่ะ หมูตัวนี้ก็สวยนะ หน้าแดง
เหลืองหน้าส้ม
หน้าส้มเหรอคะ <laughs> ตาบอดสีนะ สามร้อยห้าสิบอ่ะสวยมากเลย
ครับผม
ถ้า ถ้าไม่ใช่เหลืองสามร้อย
ครับผม
ค่ะ
หงส์หยกนะครับ
ค่ะ
บางตัวของเราเนี่ยจะเป็นอ่า rainbow บางตัวของเราเป็นอังกฤษผสมฮอลแลนด์บางตัวจะตัวใหญ่กว่าธรรมดาครับ
ค่ะ
แต่เราเราขายราคาเท่าฮอลแลนด์นะครับตัวละร้อยบาทเท่านั้น
ตัวละหนึ่งร้อย
ครับผม
ค่ะ สวยมากเลยแล้วตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ครับเพราะเราอังกฤษผสมฮอลแลนด์ให้เลยครับ
ค่ะ มีสีเหลืองคู่นี้ก็สวยค่ะเนี่ย แล้วแต่เลือกเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
หนึ่งร้อยหมดเลยนะ
ทางทางฟาร์มเรามีอีกเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถมาโชว์ได้เท่านี้เอง
ค่ะ
มันจะมาเรื่อยๆครับ
วันนี้เราไม่เจอซากุระไหมอ่ะ
ซากุระเมื่อวานมีคนไปเหมาไปหมดเลยครับ
โอ้ซากุ
เมื่อวานเหมาไปสามสิบตัวครับ
โอ้ซากุระนะ
ครับผมมาเหมาไปเลยทีเดียวจบเลยครับ
ไม่ทันเลยเรา
มาอาทิตย์หน้าครับ
โอ้แล้วถ้าซากุระราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ก็ห้าร้อยครับตัวละห้าร้อยครับ
ตัวละห้าร้อย
เพราะว่าซากุระเรามีตอนนี้แต่ว่าดอกไม่เต็มเราก็ไม่กล้ามาโชว์หน้าร้านนะครับ
ค่ะ
ต้องรอให้มันสมบูรณ์เต็มที่นะถึงเอามาขายได้ครับ
ห้าร้อยนี่คือสีอะไรบ้างอะคะ
มีทุกสีเลยครับหัวส้มหัวเป็นดอกมีครบหมดเลยครับ
ราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันหมดเลยครับมาก่อนได้ก่อนครับ
ค่ะ วันนี้เรามาถ่ายไม่เจอ แต่ว่าท่านใดที่สนใจซากุระก็สามารถติดต่อสอบถามได้
ครับผมเขามาเหมาพร้อมกันเลยเบิร์ตตาแดงทั้งกรงสี่สามสิบตัวเลยครับเหมาพร้อมกันหมดเลยครับ
<laughs> ค่ะ
นี่คือ cockatiel นะครับ มาเลือกได้เลยครับตัวผู้ตัวเมียจะได้สีอะไรแบบไหน
ค่ะ
มาเลือกได้เลยครับ
ค่ะ
เราขายตัวแปดร้อยถึงเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
จะได้สีอะไรมาดูกันได้ครับ
มีให้เลือกเยอะเลยอ่ะ
ครับผม
สีขาวเท่าไหร่นะถ้าไซส์นี้
อ่าเราขายเก้าร้อยเองครับ
สีขาวเก้าร้อย
นั่นขาวตาแดงด้วยนะครับ
อ้าวนั่นตาแดงเหรอคะ
แล้วตาแดงครับ
ค่ะ
เราขายเท่ากันครับ
ขาว ขาวตาแดงเก้าร้อย
ครับผม
แล้วถ้าเหลืองล่ะคะ
ถ้าเหลืองตาแดงเราขายเก้าร้อยเท่ากันครับแต่ถ้าสีดำๆทึบๆหน่อยเราขายแปดร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็นกโตพร้อมทำนะ
อ่ารอเอาไปสักเดือนหนึ่งครับให้เขาพับปรับตัวหน่อยอะฮะ
ค่ะ เหมือนบางตัวเขาเชื่องเชื่องไหมเนี่ย
อ่าโตจะลูกป้อนมาครับ
เพราะว่าแล้วสิ เหมือน
ครับผม
เหมือนเขาเชื่องอะคิดว่าเราจะป้อนเข้าหา
ฮะ โตจะลูกป้อนมาครับ
ค่ะ cockatiel ก็มีให้เลือกกันเยอะนะคะ
เยอะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับที่ฟาร์มที่บ้านเราจะเก็บไว้อีกเกือบห้าสิบตัวครับ
อ่า สีมีครบทุกสีไหมคะ
สีครบทุกสีเลยครับ
ค่ะ อยากได้สีไหนก็ลองทักมาสอบถามกันได้
ติดต่อได้ครับจัดส่งให้ได้ครับ
ค่ะ สูงสุดก็คือเก้าร้อยนะเนี่ย
สูงสุดเก้าร้อยเองครับ
ขาวตาแดงด้วย
ครับผม
ค่ะ
นี่คือเลิฟเบิร์ดนะครับ
เยอะมาก
เพิ่นว่าเราเราร้านเราเล็กอะฮะกรงเราน้อยเราจะใส่ใส่ทั้งขอบตาไม่ขอบตาใส่รวมกันเลยครับ
ค่ะ อ๋อใส่รวม
ครับผมให้เลือกได้ครับ
ใส่เยอะ ค่ะ
แต่ตัวสามร้อยบาทเท่านั้นครับจะเอาสีอะไรจับให้เลือกได้ตัวผู้ตัวเมียเลือกได้เลยครับ
ฮะ สามร้อยทุกสี
ทุกสีครับต่อตัวครับ
มีขอบไม่ขอบ
ก็ตัวสามร้อยเท่ากันครับ
โห เยอะมากเลยอ่ะ
เรามีมาเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวครับถ้าที่บ้านเราก็เก็บไว้เป็นร้อยตัวเลยครับ
ตะการตากับสีมากเลยอ่ะ
ครับผม
ค่ะ โห
เราเราก็แข็งแรงทุกตัวครับเพราะว่าบางตัวเราสลับสลับให้เขาไปพักบ้างนะฮะ
ค่ะ
เพราะเรามีกรงบินให้เขาพักให้เขาพักผ่อนอยู่ครับ
ค่ะ เขาเยอะมากเลยเนาะ
ครับผม
ที่ฟาร์มยังเยอะอยู่ไหมคะ
ยังเยอะครับมีกรงบินอยู่สองกรงเก็บไว้อยู่ครับ
ค่ะ เยอะเลยอ่ะ ชอบสีไหนเลือกได้เลยอ่ะสามร้อยทุกตัวค่ะ
ครับ คือฟอร์พัดนะครับ
ค่ะ
ฟอร์พัดเนี่ยตัวนี้เราขายตั้งแต่สามร้อยถึงห้าร้อยครับ
ค่ะ
แล้วแต่สีเลยครับ
ค่ะ
สีลูกกวาสีคัสเทลอะไรเราเลือกได้เลยครับ
ค่ะ มามุมนี้สิคะเนี่ย เห็นหลังน้องๆสวยทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย โอ้ยเรียงแถวค่ะ ดูแต่ละสีสิสวยๆทั้งนั้นเลย อ่า
แต่อย่าลืมนะครับเอาฟอร์พัสกลับบ้านต้องฉีดน้ำก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าได้มันกัดกันครับ
ล้างกลิ่นเหรอคะ
ฉีดครับเช้าเย็นเช้าเย็นเลยครับสองวันติด
ค่ะ
เพื่อเพื่อไม่กัดกันครับเพราะเขาได้กินใหม่ครับ
ค่ะ ยืนเรียงน่ารักมากเลย <laughs> ไม่หันหน้าด้วย หันหลังโชว์เลยตอนเนี้ย
บางตัวสามร้อยบางตัวสี่ร้อยบางตัวห้าร้อยครับแล้วแต่สีครับ
ค่ะ ราคาเขาก็อยู่ที่สีด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ นกอายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วครับ
ค่ะ
เพิ่มออกไข่ได้แล้วร้านเราเนี่ยเปิด หยุดทุกวันพุธครับ
หยุดทุกวันพุธ
ครับผมเปิดประมาณเก้าโมงครึ่ง
ค่ะ
ปิดประมาณหกโมงเย็นครับ
ค่ะ ก็คือปิดแค่วันพุธวันเดียว
ใช่ครับแต่ว่าโทรมาติดต่อได้ครับส่งของเราส่งให้ทุกวันครับวันพุธเราหยุดเราก็ส่งของให้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถที่จะส่งของให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ใช่ครับจะนกอะไรจะแบบไหนต้องการ
ค่ะ
request ความต้องการของเราเป็นแบบไหนบอกได้เลยครับเราจัดหาให้ได้ครับ
ค่ะ รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถโทรมาสอบถามกับทางร้านก่อนได้
ใช่ครับ
ค่ะ
คือทางเหนือทางตะวันออกเนี่ยประมาณหกร้อยบาทฮะแต่ทางใต้นี่จะแพงหน่อยครับเพราะว่าเขาการเดินทางมันลำบากกว่าครับประมาณหกร้อยบาทไอ้ประมาณพันหนึ่งหกร้อยถึงพันหนึ่งได้ครับ
ค่ะ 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 แต่ทางร้านก็สามารถส่งให้ได้เนาะแถวนี้
ส่งให้ได้ครับ
ค่ะ
เพราะเราส่งสองระยะจากไลน์แมนไปที่รถรถส่งอีกทีหนึ่งครับสองระสองสองระบบครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เบอร์ที่สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน
ครับก็ตอนนี้มีสองเบอร์นะครับศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
แปดแปดสาม หนึ่งห้าเจ็ดหกครับ อีกอีกเบอร์หนึ่งอ่ะศูนย์เก้าห้า สองสองศูนย์ สองสองศูนย์สามครับ
ค่ะ เบอร์นี้สามารถ
ครับผม
add ไลน์ได้ไหมคะ
อ่าศูนย์เก้าห้า add ไลน์ได้เลยครับ
ค่ะ ศูนย์เก้าห้า add ไลน์คุยกันได้นะคะค่ะ
ครับผม ครับผม
แล้วมีเพจหรือว่า Facebook ไว้ให้ไหมคะ
อ่าเรามี Facebook เลยครับ Bird Breed Farm เลยครับเข้า
ค่ะ เบิร์ดบีฟาร์มเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ภาษาอังกฤษครับเข้าได้เลยครับ
ค่ะ
ทางร้านเบิร์ดบีดตอนนี้เป็นขุนทองนะครับนกอายุประมาณเดือนกว่า
ค่ะ เดือนกว่า
ๆเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับชุดนี้ก็จะมีเล็กกว่าเดือนก็มี
ๆโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ไซส์นี้เกือบสองเดือน
ค่ะ ค่ะ
แต่ไซส์นี้จะเล็กกว่า
อ่า
ผมยังป้อน วันหนึ่งหกถึงเจ็ดเวลา
ค่ะ
ใช่ผมป้อนจะขนาดนั้นเลยและโตเร็วครับ
ค่ะ
เป็นขุนทองทางใต้เป็นพระโต๊ะชุมพร ใช่เป็นลูกเกิดทางฟาร์มเราเองใช่
ค่ะ ตอนนี้เขากำลังจะมีลูกกันใช่ไหมคะ
ช่วงนี้เป็นฤดูของเขาใช่ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวของพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่ทำนกเลย
เป็นฤดูของเขา ค่ะ ค่ะ เขาจะเริ่มมีลูกตั้งแต่เดือนอะไรถึงเดือนอะไรคะ
ใช่ เดือน ปลายปลายมีนา
ค่ะ
และนับจากมีนาไปอีกหกเดือน
ค่ะ อ๋อ
ได้ถึงประมาณนั้น
ได้ถึงประมาณนั้น
ใช่
ค่ะ
ทางฟาร์มทำอยู่ได้ประมาณเดือนปีหนึ่งทำได้คู่ละไม่เกินสี่ถึงห้าข้อถือว่าเก่งที่สุดของเขาแล้ว
ค่ะ และคอกหนึ่งเขาจะได้ประมาณสักกี่ตัวคะเนี่ย
ใช่ สามตัวสองตัวสามตัวไม่เกินนี้ครับใช่
สามตัวสอง ค่ะ
ไม่ไม่น่าเกินนี้แล้วของเรา แต่ส่วนมากของเราจะได้สองถึงสามตัวอยู่เท่านี้
ค่ะ
ไม่เคยไม่ค่อยได้สี่ ใช่
ถ้าสี่นี่เก่งสุดๆแล้ว <laughs> ค่ะ
โอ้โหต้องสมบูรณ์มากครับใช่ต้องบอกว่าพ่อแม่คู่นั้นต้องสมบูรณ์จริงๆ
ค่ะ
แต่เราทำได้อยู่ประมาณสามตัวครับไม่ค่อยหลุดไม่ค่อยหลุด
ไซส์ขนาดนี้เราเช็คเพศหรือยังคะ
เราเช็คเพศให้แล้วครับ
อ๋อ
เช็คเพศแล้วทุกตัวอย่างไซส์เนี้ยผมขายทางร้านขายอยู่หกพัน
ค่ะ หกพัน
รวมเอกสาร
ค่ะ
รวมเอกสารเลยเรามีเอกสารออกจากทางฟาร์มให้
ค่ะลูก
ทุกตัว
ลูกค้าก็สามารถนำเอกสารไปขึ้นทะเบียนครอบครอง
ขึ้นกับกรมทะเบียนจากกรมป่าไม้ได้เลยครับผมใช่ช่วงนี้เช็คเพศแล้ว
ค่ะ ราคานี้
หกพัน ถ้ามาจากครอบครัวโอริผมลดให้ได้เหลือ
อ่า
ห้าพันห้าร้อย
อ๋อ ถ้าแจ้งว่ามาจากช่องนะคะ ยังเหลือ
ใช่
ห้าพันห้าร้อยค่ะ
ใช่ครับ
เพศผู้เพศเมียราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันครับผมขายอยู่ราคาเดียวกันเลยเพราะว่าพูดเก่งเหมือนกันทั้งตัวผู้ตัวเมียครับใช่
ราคาเดียวกัน ค่ะ <laughs> ทางร้านก็สามารถที่จะจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ได้ทุกจังหวัดครับทุกจังหวัดของประเทศไทยผมส่งให้ได้ครับผม
ค่ะ ไซส์เล็กอย่างนี้เขาทานอะไรคะเนี่ย
ผมยังป้อนอาหารลูกป้อนแต่ผมใช้อาหารสุนัขนะ
อ่าเป็นอาหารสุนัข
ทางฟาร์มใช้อาหารสุนัขของของโรเยล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ แล้วตัวนั้นจะช่วยเสริมสร้างเรื่องโครงสร้างด้วย
ค่ะ
น้องจะกระดูกใหญ่แล้วผมไม่ได้เสริมหนอนสักเท่าไหร่เลยเพราะว่า
ค่ะ
อาหารโรเยลมันมีโปรตีนสูงอยู่แล้วน้องน้องครบแล้วถือว่าพอ
น่าจะครบอยู่แล้ว ค่ะ แต่ก็อาจจะเสริมด้วย
ใช่ สดิ้งบ้างอ่าผมใช้สดิ้งบ้างอะไรบ้างก็คือต้องอย่างน้อยๆก็ต้องมีแมลงบ้างเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ป่าที่กินแมลงอยู่แล้วครับ
หนอน อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราก็เสริมพวกนั้นเพื่อให้น้องแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ
ใช่ชุดนี้เป็นขุนทองไซส์สองเดือนของทางฟาร์มนะครับประมาณสองเดือนก็ไซส์ใหญ่เต็มที่แน่นอนของเรานี่โตเต็มที่ครับ
ค่ะ โอ้โหไซส์ใหญ่ ค่ะ
และชุดนี้เป็นสองเดือนเริ่มกินเองเริ่มทานเองแล้วนะครับ
ค่ะ
ชุดนี้ผมเปิดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย
อุ้ย ราคาเดียวกับตัวเล็กเมื่อกี้เลย
จะจะถูกกว่าผมขายที่ห้าพันห้าร้อยแต่ถ้ามากับครอบครัวโอลิผมจะให้แค่ห้าพัน
อ๋ออันนี้อ๋อนี่ห้าพันห้าอ่า อ๋อไซส์นี้ก็คือ
ใช่ขอให้แจ้งมาว่ามาจากครอบครัวโอลิผมได้อยู่ที่ห้าพันและมีไม่เยอะจริงๆครับปีนี้ออกลูกยาก
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เพราะอากาศร้อนมากครับออกลูกได้น้อยปีนี้ทางฟาร์มเราได้ลูกน้อย
ค่ะ
แต่เราก็เพิ่มผลิตเพิ่มพ่อเพิ่มแม่ขึ้นมาอีก
ค่ะ
อีกจำนวนหลายสิบคู่เหมือนกันครับปีนี้ก็เลยก็เลยยังพอมีออกมาแบ่งๆให้พี่ๆน้องๆกันครับ
ไซส์นี้ก็คือ
ใช่
ห้าพันห้าร้อยแต่ถ้ามาจากช่องเหลือ
ใช่
ห้าพัน
ได้ครับผมพวกนี้ไซส์นี้เริ่มกินเองเริ่มหัดพูดแล้ว
ค่ะ อ่า
ใช่บางตัวที่บ้านเริ่มพูดได้แล้ว
ไซส์นี้กำลังฝึกเลยไหมคะ
ใช่ครับผมชุดชุดนี้ถ้าอยู่ที่ฟาร์มจะอยู่ในห้องอัดหมดเลย
ค่ะ
ใช่เหมือนกับเขาเป็นนักร้องเลยเข้าห้องอัดเสียงทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วชุดนี้เริ่มฝึกอะไรเขาบ้างหรือยัง
ผมเริ่มไม่พูดพ่อจ๋าแม่จ๋าครับผม
อ๋อ แล้วเขาพูดได้ไหมอะ
<coughs> พ่อจ๋าแม่จ๋าเริ่มแล้วเริ่มเริ่มออกเสียงแล้วแต่ก็ยังไม่เก่ง
เริ่ม ค่ะ
ต้องไปสอนต่อครับเพราะว่าผมเพิ่งจะสอนได้ประมาณหนึ่งเดือน
อ๋อ
ใช่สอนชุดนี้สอนได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ
ค่ะ
ใช่ พอรุ่นเนี้ยพอเริ่มทานเองผมก็จะเข้าห้องแล้ว
ค่ะ
เก็บเข้าห้องให้น้องได้ยืนฟังอย่างเดียววันๆเขาก็จะฟังคำซ้ำๆทั้งวันเลย
ค่ะ อ๋อแล้วเขาก็จะฝึกแล้วเขาก็จะพูดตาม
ใช่ แล้วเวลาเราไปเล่นกับเขาไปให้อาหารเขาเราก็จะคุยกับเขา
ค่ะ
เขาก็จะจำเราใช่จะง่ายขึ้นในการเล่นน้องเนาะ
ค่ะ
การทำให้น้องเชื่องก็ไม่ได้ยากเลยตอนนี้น้องอาจจะตื่นแล้วเพราะว่าอาจจะไม่คุ้นคนเพราะว่าผมปล่อยให้ทานเองแล้ว
<chuckles> ค่ะ
แต่ถ้าเราจะทำให้เขาเชื่องเราก็แค่เอาอาหารออก
ค่ะ
แล้วถ้าเราอยากจะเล่นกับเขาก็แค่กำอาหารเข้าไปแบมือให้เขา
อ๋อแบใส่มือ
แรกๆเขาอาจจะยังไม่เข้าใกล้แต่ยังไงก็ต้องมาหาเราใช่
ค่ะ เขาหิว
ใช่ทนหิวไม่ได้ครับก็เข้ามาหาเราเล่นกับเราเหมือนเดิม
หิว ค่ะไซส์นี้ก็รับไปก็กำลังสอนกำลังฝึกนะ
กำลังสอนเลยครับรุ่นนี้ง่ายแล้วด้วยถ้าสำหรับคนที่มีเวลาน้อยที่อยากจะเลี้ยงอย่างเดียวก็คือเอาไปอัดเสียงคุยฟังให้เขาฟังอย่างเดียวเพราะเขาทานเป็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะง่ายกับลูกค้าที่รับตัวไปได้แล้วครับ
ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้จะชื่อพี่ณเดชน์ครับจะเป็น้เป็นตัวโชว์ของทางฟาร์มอีกตัวหนึ่ง
โอ
คู่คู่มาโตมาพอๆกับพี่ขุนตัวที่แล้วครับ
อ่าแล้วจำหน่ายไหมอ่ะ
ใช่ ตัวนี้ตัวนี้ถ้าชอบก็ก็ทางฟาร์มก็แบ่งให้ครับแต่ก็ขอราคาสูงนิดนึงตัวนี้เพราะว่าเป็นนกที่พูดเก่ง
<chuckles> อ่า ค่ะ
ฉลาดเชื่อง
ค่ะ
จับเล่นได้จับตัวเมื่อไหร่พูดพูดอีสานทันทีตัวนี้ ใช่
<laughs>
เศร้าเศร้าเศร้าเลยครับตัวนี้
<chuckles> เศร้าเศร้าเศร้า <chuckles> อ๋อ
เดช
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ณเดชน์ครับตัวนี้นกประมาณสองปีแล้วครับ
สองปี
ใช่สองปีแล้ว
ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรให้เราฟังไหมเนี่ย
ตื่นกล้องมากกว่าครับมาเขาก็มองอย่างเดียวครับเขาไม่เคยเห็น
ตื่นตื่น ค่ะ <chuckles> อ๋อน่าได้ยินเสียง
ณเดชน์ พูดก่อนแล้วณเดชน์ โทษนะครับ แดดแล้ว หาพ่อเร็วพูดให้เขาฟังก่อนเร็ว แม่ดื้อนะวันนี้ดื้อนะเขาบอกว่าไง ไม่เอาแบบนี้ไม่ดื้อ
อ๋อ
ไม่ดื้อเหรอพ่อ
ไม่ยอมพูด
ใช่วันนี้ไม่ยอมพูดอารมณ์ไม่ดีครับ <laughs> ตื่นกล้องครับตื่นกล้องครับวันนี้แต่ตัวนี้เล่นได้เลย
<laughs> ตื่น ตื่นกล้อง ค่ะเพราะปกติ เขาจะคุยเก่งเนาะ
คุยเก่งครับณเดชน์คุยเก่งกว่าพี่ขุนนี่ครับ
อ๋อ
คุยเก่งเถียงทั้งวันครับตัวนี้
ค่ะ แต่ว่าทางร้านก็ยังไม่ได้ปล่อยนะแต่ว่าถ้าสนใจ
ยังยังครับก็มาคุยกันเนาะ <laughs> ลองมาคุยกันดู
อ่า ถ้าราคาคุยกันโอเค
ถ้าถูกใจได้กันก็เราก็แบ่งให้ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวโชว์อีกตัวของทางฟาร์มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็อยู่ในทะเบียนการค้าเหมือนกันถ้าเราจำหน่ายเราก็จำหน่ายได้เพราะว่าอยู่ในทะเบียนทุกตัวผมลงในอยู่ในทะเบียนการค้าหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ถ้าเราจะจำหน่ายเราก็จำหน่ายแบ่งให้พี่น้องได้เนาะ
ทางร้านถ้าเกิดลูกค้าไม่อ่าซื้อไปแล้วไม่สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนทางร้านรับขึ้นให้ได้ไหมหรือว่า
ไม่ได้ครับการขึ้นทะเบียนลูกค้าทุกท่านต้องไปเองที่กรมป่าไม้เนาะการขึ้นทะเบียนครอบครองหรือจะขึ้นทะเบียนเพาะพันธุ์ก็ต้องไปเอง
อ๋อต้องไปขึ้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าถ้าขึ้นครอบครองเราก็เอาตัวนกไป
ค่ะ
แต่ถ้าเพาะพันธุ์เราไม่ต้องเอาตัวนกไปครับเดี๋ยวทางป่าไม้จะเข้ามาตรวจที่ฟาร์มเราเองมาตรวจที่บ้านของลูกค้าแต่ละคนที่ที่ที่แจ้งไปอะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่และเดี๋ยวนี้สะดวกครับไม่ยากไม่วุ่นวายเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวนี้เราเราไปเนี่ยใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาที
ค่ะ
กรอกเอกสารเสร็จเจ้าหน้าที่ตรวจนกถ่ายรูปจบแล้วครับกลับบ้านรอรับเอกสารแต่ถ้าเป็นเมื่อสิบปีที่แล้วอาจจะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่ไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ตอนนี้ก็สะดวกสบายขึ้น
ใช่
ใช้เวลาน้อยลง
และ และอีกไม่นานอนาคตทางร้านเรากำลังจะมีบินหลา
อ๋อ บินหลาค่ะ
ใช่เราจะเอากางเขนดงเข้ามาแบ่งให้พี่ๆน้องๆด้วย
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเหมือนกันกำลังกำลังออกไข่ออกอะไรอยู่
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆจะมีลูกลายผมจะเอามาให้ชมกัน
ค่ะ ค่ะ ได้ เดี๋ยวเราคอยมาอัปเดตให้ชมกันอีกทีนะคะ
ใช่ของทางฟาร์มครับผม ใช่ทางฟาร์มทำทั้งนกเทศและนกไทยครับผม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นหัวจุกนะครับมีทั้งลูกเชื้อและนกเผือกของทางฟาร์มครับผม
ค่ะ
เป็นลูกห้าสิบอินโดผ่าเผือก double เจ็ดสิบห้านะครับเป็นชุดสาย
ค่ะ
double เจ็ดสิบห้าเป็นนกแข่งลูกแข่งของทางฟาร์มทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจก็แวะเข้ามาดูที่ร้านหรือทางฟาร์มก็ได้นะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย ครับลูกเชื้อ
สองพันห้าร้อย
ใช่ลูกเชื้อดำๆผมเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย
ค่ะ
พร้อมเอกสารนะครับถ้าเป็นลูกด่างนกขาวที่มีด่างเขม่าผมขายอยู่ สี่พันห้าร้อย
ค่ะ
พร้อมเอกสารถ้านกขาวล้วนผมขายอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย พร้อมเอกสารทุกตัวนะครับทุกตัวย้ำว่ามีเอกสารครอบครองให้ทุกตัว
ค่ะ ค่ะ
ใช่จะ
ก็ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายนะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ ลูกค้าซื้อไปก็จะมีใบออกจากทางร้าน
ใช่
ทาง อ่า ลูกค้าก็สามารถไปขึ้นทะเบียนที่กรมป่าไม้ของแต่ละพื้นที่
ได้เลยครับ ใช่ครับก็ยื่นยื่นความจำนงได้เลยเพราะทุกตัวเราแจ้งครอบครองขึ้นทะเบียนไว้ทุกตัวแจ้งเกิดแล้วทุกตัวครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ไซส์เล็กอย่างนี้เขาทานอะไรได้แล้วคะเนี่ย
ตอนนี้เราก็เราเหมือนกันเลยผมใช้อาหารสุนัขตัวเดียวครับขุนทองเลย
ค่ะ อ๋อ
แต่ตัวนี้ผมจะปั่น
ค่ะ
ผมจะใช้ปั่นแล้วผมก็จะเอามาผสมกับ เอ ยี่สิบเอ็ด นิดนึง
ค่ะ
แล้วผมก็ใช้ใช้ป้อนใช่ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นนกขาวนะครับผมขายราคาแบ่งน้องอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามาจากครอบครัวโอลิผมก็คิดอยู่ที่ ห้าพัน เนาะตัวเนี้ย
ค่ะ
ใช่ครับสวยครับเป็นนกร้องปากเบาใช่สายผมจะเป็นนกปากเบาขยันเบิ้ลครับ
ค่ะ
ถ้ารับแล้วไม่มีครูเพลงทางฟาร์มเรารับก๊อปด้วยนะครับ
ค่ะ
รับก๊อปเพลงให้ก็คิดกันเดือนละ หนึ่งพัน
อ๋อค่ะ
คือผมก๊อปกี่เดือนก็ไม่รู้แล้วแต่ ไอ คิว ของน้องแต่ละตัวนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะเอาสำนวนไหนแจ้งเราได้อยากได้รากหวายอยากได้แม่บทเรารับก๊อปเพลงให้ครับก็คือดูแลให้จนกว่าน้องจะร้องเพลงแล้วเปิดสำนวนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยโทรให้คุณพี่มารับตัวกลับก็ได้ครับ ใช่
อันนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
ประมาณสองเดือนแล้วครับ
ประมาณสองเดือนนะคะ
ใช่เนี่ยสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนก็เริ่มขึ้นแก้มแล้ว
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะเป็นลูกด่างอีกตัวนะครับ
ค่ะ
เป็นเขม่าหลังนะครับแต่สำหรับผมว่าปีนี้สีแบบนี้กับกับลูกค้ากับหากันเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเขาโตมาหลังเขาจะเหมือนผีเสื้อเนาะมีลายที่หลังเฉยๆเขาก็เลยดูสวย
ค่ะ
และแต่ละตัวก็จะมีเสน่ห์ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละตัวมันเป็นเหมือนจะว่างาน handmade ก็ได้เพราะมันหนึ่งเดียวเขามีตัวเดียวของเขาจริงๆ
อ่า ค่ะ
ออกลูกมาก็ยังไม่สามารถเหมือนเขาเลยใช่มันเป็นตัวเดียวแล้วแต่ตัวของคนชอบเลยครับรุ่นนี้ผมขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ
สี่พันห้า
ใช่ถ้ามาจากครอบครัวที่ผมคิดที่ สี่พัน
เพศผู้หรือเพศเมียคะเนี่ย
ผมตรวจเพศให้แล้วทุกตัวครับ
ค่ะเป็น
ตัวนี้เช็คเพศเป็นตัวผู้ครับ
เพศผู้
ใช่ผมเช็คเพศแล้ว
สี่พันห้า
ใช่ครับผม
ค่ะ
คิดไปถ้ามาจากครอบครัวนี้ผมคิดอยู่
ถ้ามาจาก
สี่พัน
ค่ะ
ใช่
อันนี้เพศผู้ด้วยนะคะ
เพศผู้สวยมากครับตัวนี้สวยมาก
ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็เป็นนกขาวอีกตัวหนึ่งของทางฟาร์มนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพี่
เพศผู้หรือเพศเมียคะ
เพศผู้ครับ
เพศผู้
เพศผู้ครับ
ค่ะ
ก็คือชุดอย่างนี้เราก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ถ้ามาจากครอบครัวนี้เราลดให้เหลือ ห้าพัน นะครับ
ค่ะ
พร้อมเอกสารทุกตัวครับ ใช่พร้อมเอกสารพร้อมใบครอบครองจากทางฟาร์มออกให้ทุกตัว
อายุเท่าไหร่คะตัวนี้
เป็นนกสองเดือนนะครับ
ประมาณสองเดือน
ใช่ประมาณสองเดือนเนี่ยครับ
ค่ะ
ใช่เป็นนกขาวอีกตัวหนึ่งของทางฟาร์มปากเบาครับพวกนี้
ค่ะ
และรับประกันเรื่องสำนวนแน่นอน
ค่ะ
<laughs> หัวจิตหัวใจดีแน่นอนครับก็อย่างนี้ก็จะเป็นนกขาวอีกตัวหนึ่งของทางฟาร์มนะครับก็
ค่ะ
ในราคาเดียวกันอายุเท่าๆกันเลยครับสองเดือน
ค่ะ
ก็เริ่มกินเองแล้วครับรุ่นนี้กินเองอะไรแล้วปกติเลย
ค่ะ
อยู่ที่ฟาร์มก็จะอยู่ในห้องก๊อปเพลงอย่างเดียว
ค่ะ
จะมีแม่บทอยู่ซ้ายและขวา ใช่แล้วก็ร้องกันทั้งวันแม่บทก็จะเปิดเพลงพวกนี้ก็จะจำกันทั้งวัน
แล้วตัวนี้เพศผู้หรือเพศเมีย
ตัวนี้เพศเมียตัวนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่พัน นะครับตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ผมขอตัวเมียผมขอที่ราคานี้แล้วกันนะเพราะผมเช็คเพศให้
<laughs> ค่ะ อันนี้ไม่ได้ลดแล้วนะค่ะสี่พัน
อ่าคือไม่ได้ลดแล้วครับตัวเมียนี่คือสี่พัน ผมให้ทุกตัว
ค่ะ
แล้วแต่ชอบแต่ถ้าเป็นเขม่าก็อาจจะถูกลงเนาะ
ค่ะ
มันแล้วแต่ตัวแล้วเรามาดูกันดีกว่า
ค่ะ
<laughs> แต่ราคาไม่เกิน สี่พัน ครับสำหรับตัวเมีย
ค่ะ
ทางฟาร์มเราแบ่งให้ไม่เกิน สี่พัน แน่นอน เช็คเพศแล้วทุกตัวครับ ก็ยังตื่นตื่นอยู่ครับยังเป็นลูกนกที่เริ่มกินเองแล้วชุดนี้
ค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้าน เบิร์ดบรีด ฟาร์มกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>